สวัสดีเพื่อนนักลงทุนครับ ไม่มีกลุ่มไหนอีกแล้วที่จะฮอตฮิตเท่ากับกลุ่ม Memory แล้วก็กลุ่ม Storage เมื่อวานนะครับ พุ่งกันยกแผงครับผม สุดจริงครับ สาเหตุก็หนีไม่พ้นนะครับ กระแส เอ ไอ แล้วก็การจัดการการลงทุนทางด้าน เอ ไอ เนี่ยยังคงรุนแรงอย่างไม่หยุดเลยครับทำให้นักลงทุนเนี่ยเข้ากันมาเก็งกำไรในกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นกันอีกเพียบครับ เพื่อนๆดูครับ MU Micron ที่เราคุยกันมาตลอดนะครับ เมื่อวานปิดตลาดเนี่ยบวกไป สอง หลักเลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สวยๆกันไปเลย ถึงแม้ว่าหลังตลาดปิดเนี่ยจะมีแรงเทขายกันมาบ้างนะครับ แต่เล็กน้อยครับ ดูภาพรวมครับ โอ้โห ขึ้นกันยาว ไมคอนนะฮะ ถ้าเราสนใจนี่ อื้อหือ ต้องบอกว่า time frame week ก่อนนะฮะ เพื่อนๆครับ ก่อนลงทุนใดๆก็ตามครับ ที่เป็นการลงทุนครั้งแรก เช็คความเสี่ยง เช็คภาพรวม เช็คเทรนด์ก่อนขาขึ้นหรือขาลง หรือว่ามันผ่านขึ้นไปเขาเรียกว่าสูงยอดดอยเนี่ยจาก อี เอ็ม เอ ทั้ง สาม เส้นเนี่ย โดยเฉพาะเส้นแรกเนี่ยแค่ไหนนะครับ ยิ่งสูงก็ยิ่งหนาวนั่นเองนะ นี่คือไมคอนโดยภาพรวมนะครับ แทบจะไม่มีแดงเลย โอ้ คนนี้เอาเงินเข้าไปใส่แบบเต็มแม็กอะนะ ไม่กลัวไม่อะไรกันทั้งสิ้นนะครับ คือมั่นใจในเทรนด์นี้แล้วก็เชื่อมั่นสุดๆนะครับ ไมคอนเนี่ยก็ โอ้โห ประมาณสัก สองแปด สองแปดสองเก้า นะฮะ ตื้นสุดเสี่ยงสุดนั่นเองครับ หรือจะรอไม่ สองห้าแปด หรือ สองร้อยหกสิบ เนี่ย ก็อาจจะเสี่ยงรอแนวรับที่ สองสองศูนย์ กันไปเลย ไม่ สองหก ก็ สองสองศูนย์ นี่ครับ สองจุดนี้ ขนาด สองหก เนี่ย เรายังอยู่บนๆเลยนะฮะ นี่แหละครับ คือภาพรวมของไมคอนขึ้นมาค่อนข้างรุนแรงนะฮะ อีกทีก็รอให้หลุด สองร้อย นะครับ ซึ่งด้วยเทรนด์อะไรแบบนี้แล้ว เดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีโอกาสหลุดมาได้หรือเปล่า เพราะของมันแรง ของมันเป็นที่ต้องการจริงๆครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่วันนี้ก็ต้องเอามาพูดนะฮะ ไม่พูดไม่ได้ SNDK หุ้นนี้ครับ นี่คือหุ้นที่หลังๆเนี่ยเพื่อนๆถามกันเยอะมากเลยครับ ในไลฟ์นะ แล้วก็หลังบ้านด้วย หุ้นขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยฮะ ปื๊บขึ้นมาแบบ อื้อหือ ผิดหูผิดตาเลย time frame week ก่อนครับ นั่น นะ ถ้าใครติดตามช่องนี้มาก็ ผมคิดว่าแต่ละคนคงมีภาพจำกันแล้วนะฮะ ไอ้เทรนอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไม่ทราบได้ ไม่มีใครรู้อนาคตนะ มันจะเป็นยังไงบ้าง แต่ก็ให้ดูว่ามันกำลังเป็นแบบนี้อยู่นะฮะ ยอดดอยกับ อี เอ็ม เอ นั้นคนละเรื่องกันเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ แต่แค่ว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นที่รุนแรงเอามากๆครับผม เอ่อ SNDK SanDisk นะครับ อื้อหือ ก็ต้องบอกว่า อ่า ตื้นสุดเสี่ยงสุดก็ประมาณนี้แหละฮะ สองสามห้า นะครับ จาก สามร้อยห้าสิบ ต้องลงมาอีกประมาณสัก ร้อยเหรียญน่ะ โดยประมาณ อ่าแบบนี้เลยครับ หรือว่าลงรอมันลงมาทำแนวรับอีกทีว่าจะถึงแนวรับไหนนะครับ มี สองสามห้า เอ ที ก็ช่วงแบบ สองร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เงี้ย คือหุ้นมันขึ้นเร็วมากนะเพื่อนๆครับ แทบจะไม่ลงมาทำแนวรับเลยเนี่ยมีแค่ช่วงนี้แล้วก็ขึ้นไปยาวเลย ชนะต้านได้แบบง่ายๆเลยนะครับ นี่คือหุ้นที่ตอนนี้คือเป็นกระแสเลยนะฮะ คนถามบ่อยเดี๋ยวก็มาย้ำเล่าให้ฟังอีกรอบนึงครับ ส่วนหุ้นที่ล้อๆกันไปด้วยเมื่อวานเนี่ยขึ้นไปอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ Western Digital นะยาวๆกันไป ก็ขึ้นไป สองสองหนึ่ง นะครับ Time Frame Week ประมาณนี้ โอ้โห แดงแทบไม่มานะฮะ สุดที่ไหนไม่รู้นะฮะ ก็แนวรับครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม โดยประมาณนะครับ อีกตัวสุดท้ายก็คือ Seagate นั่นเองครับ เมื่อวานปิดไป สิบสี่ ครับผม โอ้ สองหลักกันหมดเลยนะฮะ ปื๊ดไป อ่ะ ภาพยาวเช็คดูก่อน นั่น คล้ายๆกับ WDC เลยนะ คู่แข่งกันนะครับ นี่ครับ สองเจ็ดห้า สองสี่เจ็ด หรือ สองสองเจ็ด นะครับ อีกทีก็รอช่วง สองร้อยสิบ แต่ก็ยังถือว่าถ้าเป็น Time Frame Week แท่งละหนึ่งสัปดาห์ก็ยังคงสูงอยู่ครับ ก็ต้องลงทุนแบบมีกลยุทธ์แล้วฮะ ถ้ากราฟแบบนี้ถ้าจะลงทุนนะ มีกลยุทธ์นะครับ แล้วก็ต้องทำการบ้านให้เยอะมากๆครับ จุดเข้าจุดออกจุดตัดขาดทุนน่าจะต้องมี เพราะว่าเราเข้ามาทีหลังเขานะ ถ้าใครจะเริ่มเข้านะครับ อ่ะ เราไปว่ากันหน่อยว่า เอ๊ะ ทำไมมัน เพราะสาเหตุอะไรทำไมปิดบวกกันกอดคอกันสนุกเลย ก้งกันมันเลยนะฮะ โอ้โห ฉลองกำไรกัน ถ้ามองย้อนกลับไปช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ กลุ่มพวกนี้เนี่ยบวกกันไปสองเด้งนะ แล้วก็เคสของ SanDisk เนี่ยประมาณสัก ห้าหก เด้งเห็นจะได้นะครับ โหดจริงๆนะต้องมาเล่าให้ฟังแล้วครับ ว่า เฮ้ย เราควรจะลงทุนหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นไปอะไรมายังไงนะครับ ไปเริ่มกันครับ ที่ต้องบอกว่าต้นเหตุสาเหตุที่มันแบบกลับมาบูมได้นะครับ ก็ส่วนหนึ่งครับปฏิเสธไม่ได้มาจากผลประกอบการล่าสุดของทางด้าน Micron หรือ MU นั่นเองครับ อลังการงานสร้างแบบของขายหมดกันทั้งปีไปเลยครับ หมดเกลี้ยงครับ สองศูนย์สองหก หมดเกลี้ยงกันไปเลยครับ ก็ทำให้ออกคาดการณ์ที่สะใจด้วยนะ ของหมดปุ๊บ อ่ะ มั่นใจสิ มั่นใจปุ๊บก็ออกคาดการณ์ไปเลยว่าเราจะเติบโตได้มากกว่านี้สบายความต้องการยังอีกยาว อ่ะ ก็บัฟกันไปสำหรับฝ่ายผู้บริหารนะครับ ทีนี้นักลงทุนเนี่ยก็ชอบใจเลยอะไรที่มันออกมาดีเกินคาดมากๆ สะใจครับ ก็เลยว่าใส่เงินกันไปเต็มที่นะครับ ก็มั่นใจกันว่าเราเนี่ยกำลังอยู่ในช่วง Memory Super Cycle นั่นเองครับ หรือวัฏจักรขาขึ้นรอบใหญ่แห่งวงการ Memory Chip นั่นเองนะ นี่นะ หุ้นขึ้นกันไปนะครับอ่ะไปดูกันต่อ ก็ต้องบอกหน่อยครับว่า เอ๊ะแล้ว ความเชื่อมั่นนะครับ ความต้องการทำไมมันถึงพุ่งสูงขึ้นได้นะฮะ ก็เพราะว่าการประมวลผล เอ ไอ เนี่ยในปัจจุบันนะเพื่อนๆครับ มันต้องการความเร็วความแรงนะประมาณอย่างนี้นะฮะ เหมือนกับว่าถนนน่ะนะหรือ bandwidth นั่นเองที่มันต้องกว้างมากพอเพื่อให้ที่ข้อมูลเนี่ยนะครับ มันจะไหลจะวิ่งไปหาชิปประมวลผลได้ทันเวลาโดยไม่เกิดคอขวดนั่นเอง สาเหตุที่ขาดตลาดก็เป็นเพราะว่ากระบวนการผลิตมีความซับซ้อนสูงขึ้นมากเรื่อยๆนะครับ ต้องนำแผ่นชิปมาวางซ้อนกันเป็นขั้นๆ หลาย layer ครับ ซึ่งมีอัตราการผลิตสำเร็จเนี่ยต่ำกว่า memory ทั่วไปนั่นเอง ประกอบกับยักษ์ใหญ่ค่าย เอ ไอ กว้านซื้อล่วงหน้ากันจนผลิตกันไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับกำลังการผลิตของ Micron ก็ดี เอส เค Hynix นะครับ หรือแม้แต่เจ้าอย่าง Samsung นี่เต็มโควต้ากันไปแล้วนะครับ แต่น้ำขึ้นก็ให้รีบตักกัน ล่าสุดก็พวกยักษ์ใหญ่อย่าง Samsung อย่าง เอส เค เนี่ยก็ประกาศขึ้นราคา Server Memory สูงขึ้นไปอีกนะครับ ระดับแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกกันไปเลย อื้อหือนะน้ำขึ้นก็ตักกันสักหน่อย ไปกันต่อนี่ครับ ส่วนโอ้โหมันมีสาเหตุ นะครับว่าทำไมหุ้นกลุ่มนี้หุ้นกลุ่มนี้นะเมื่อวานแบบพุ่งแรงมากๆก็ต้องขอบคุณคนคนหนึ่งนะฮะป๋าดันอย่างเจนเซนหวงนั่นเองนะครับในงานล่าสุด ซี อี เอส พูดไว้อย่างชัดเจนครับว่าชิป เอ ไอ ตัวใหม่รุ่นเทพอย่าง Rubin จำเป็นจะต้องใช้หน่วยความจำแบบ เอช บี เอ็ม โฟร์ นะฮะหรือว่าเป็นรุ่นที่สี่แล้วนะครับที่ส่งข้อมูลได้ไวที่สุดแล้วละครับจะนำเข้ามาเป็นหัวใจสำคัญในการทำงานแถมบอกไว้ด้วยว่ามีเท่าไหร่ NVIDIA นั้นจะเป็นลูกค้าเจ้าแรกที่เหมาทั้งหมดเลยครับผม โอ้โห แหม่ ไม่คุณไม่ขึ้นก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับ เพราะรู้กันดีอยู่แล้วครับว่าความต้องการ NVIDIA นั้นจะมหาศาลมากๆนั่นเอง ส่วนใหญ่สำนักวิเคราะห์อย่าง Morgan Stanley เนี่ยก็บอกไว้ครับว่าแม้ราคา memory เนี่ยจะถูกเพิ่มมากขึ้นนะครับ จะแพงมากในปีนี้จะเป็นความท้าทายต่างๆก็ตามแต่ NVIDIA เนี่ยมีความได้เปรียบอยู่แล้วครับ เรื่องของสเกลที่ก็เหนือกว่าคู่แข่ง ดังนั้นเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาครับ คงไม่มีปัญหาเลยนั้นในเรื่องของการที่จะเป็นเจ้าเดียวที่เหมาทั้ง ดี แรม ทั้ง เอช บี เอ็ม นะครับล็อตใหญ่โดยตรง เพื่อจัดการ supply ได้ดีกว่าชาวบ้านชาวช่องนั่นเองครับนักวิเคราะห์ก็เลยมองว่าคราวนี้เนี่ยของขาดของจริงเราเห็นได้จริงเลยครับ ความต้องการเนี่ยมันก็เลยคิดว่าน่าจะเข้ามาไม่หยุดนะฮะมองว่าจะเป็นเทรนด์ขาขึ้นลากยาวไปเต็มปีนี้เลยนะฮะสองพันยี่สิบหกกันเลยทีเดียวครับ เพราะว่าความต้องการต่างๆเนี่ยมันขึ้นมาจริง เพราะว่าพวกเจ้าใหญ่ๆเนี่ยก็เพิ่มงบลงทุนกันจริงๆ โอ้โหนะครับเต็มปีกันไปเลยทีเดียว ทีนี้ก็ต้องมาบอกหน่อยนะครับว่าตัวที่เรากำลังถูกถามกันมากๆเนี่ยที่ถามกันอยู่นะฮะ SNDK SanDisk เนี่ยมันคือเป็นยังไงบ้าง ก็ต้อง เล่าแบบปูพื้นฐานกันไปหน่อยนะฮะใครที่ยังไม่ค่อยรู้จัก ก็คือเพื่อนๆเห็นเนี่ยตามรูปนะครับ ซ้ายบน Flash Drive Flash Memory พวกนี้ที่เราใช้กันเจ้านี้แหละนะครับ ไปจับมือกับ Toshiba มาเป็นผู้บุกเบิกในเทคโนโลยีนี้นะครับ แล้วก็ทำตลาดร่วมกันครับ ต่อมาปี สองพันสิบห้า ฮะความเก่งกาจก็ได้ไปเข้าตา WDC ครับ หรือ Western Digital นั่นเองครับ ให้มาซื้อกิจการไป แต่พอมาถึงธันวา สองพันยี่สิบสี่ ครับ ก็ตัดสินใจแยกตัวออกมาเข้าตลาดหุ้นอีกครั้ง เพราะเห็นว่าธุรกิจชิปหน่วยความจำแบบเพียวๆเนี่ยน่าจะเป็นที่ต้องการนะ เราควรจะแยกดีกว่า เราคิดว่าเราทำได้ดีในตลาดนี้นะครับ ก็เน้นๆกันไปเลย ประเด็นคือธุรกิจเนี่ยปกติของแบบนี้นะ มันเป็นธุรกิจแบบเขาเรียกว่าวัฏจักรนั่นเองนะครับ หมายความว่านี่เป็นธุรกิจที่มีช่วงบูมแบบสุดๆครับ คือพีคเลยบูมนะฮะแล้วก็มีช่วง bust ด้วย ก็คือช่วงแบบซบเซานานๆ หรือว่าดิ่งหนักๆ อะไรประมาณนี้เพราะว่าต้นทุนเขาสูงครับ แล้วก็คู่แข่งก็เยอะด้วย แต่นะฮะรอบนี้ก็มีนักวิเคราะห์ไม่น้อยนะครับที่เชื่อว่ารอบนี้มันแตกต่างต่างกันเลย เพราะว่า เอ ไอ มันเข้ามา เขาบอกว่า เอ ไอ กับ Data Center เนี่ยจะเข้ามาดันความต้องการให้พุ่งสูงมากไปเรื่อยๆนะครับ ของก็จะขาดตลาดกันแบบนี้แหละ ผลิตกันไม่ทันนะครับทำให้ราคาขายเนี่ยจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็เนี่ยมีแล้วครับในการปรับขึ้นมา และมันก็จะลามนะฮะไปถึงชิปมือถือชิปคอมพิวเตอร์ด้วยนะฮะเตรียมตัวกันไว้ ปีนี้เนี่ยคาดว่า SanDisk เนี่ยรายได้น่าจะโตระดับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กำไรเนี่ยก็อาจจะพุ่งเกิน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ สามหลักกันเลยทีเดียวนะครับ อื้อหือ โอ้โห เพราะว่ารายได้จากฝั่งคลาวด์ล่ะครับนะที่มันโตโหดมากก็เดี๋ยวเนี่ยนะครับก็จะมีเทคโนโลยีออกมาอีก ก็รับอานิสงส์กันไป แต่ว่าเหรียญมันมีสองด้านนะครับ อีกนักวิเคราะห์หนึ่งที่อาจจะมองต่างกันหน่อย เขาก็บอกว่าเฮ้ยความเสี่ยงก็มีนะ ก็ต้องคิดไว้ด้วย เพราะว่าธรรมชาติไงครับของธุรกิจนี้มันเป็นบูมแล้วก็ bust นั่นเองนะ อย่างที่ว่าไม่แน่เหมือนกันว่า อ่ะยอมรับครับจบปีไอ้เนี่ยเขาเรียกว่า สองพันยี่สิบหก เนี่ยยาวๆ อันนี้ยอมรับนะฮะ แต่ถ้าจบปีแล้วเนี่ยกราฟหุ้นเนี่ยอาจจะเริ่มหัวทิ่มอย่างชัดเจนลงอีกครั้งก็ได้นะครับ กลับเข้าสู่วัฏจักรของเขาเดิมๆนั่นเองครับ ก็อยากให้มีแผนการลงทุนกันสักหน่อยนะเขาก็เตือนมานะครับ อีกเรื่องคือว่านักลงทุนอาจจะพลาดไปก็คือราคาหุ้นมูลค่าหุ้นนั่นเองนะครับ ที่ของ SanDisk เนี่ยก็ดูแพงกว่าคู่แข่งมากครับ ยิ่งถ้าไปเทียบกับ Micron นี่ Micron นั้นถูกไปเลยนะ เพราะว่าอย่าง SNDK เนี่ย สามสิบ เท่านะครับ เช็คล่าสุด forward พี อี นะ ส่วน MU เนี่ยแค่ สิบ เท่าเท่านั้นเองนะครับผม โอ้ ต่างกันเลยนะ Micron นี่คือแบบซื้อง่ายเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องไม่ลืมว่า SNDK เนี่ยอยู่ในกลุ่มที่กำไรเนี่ยไม่ได้ยั่งยืนแบบตลอดไปนะ ก็ต้องเอ่อระมัดระวังความคาดหวังไว้บ้างนะ เขาก็เตือนๆมาแบบนี้ครับผม อ่านะครับก็ต้องมีกลยุทธ์มีการทำการบ้านหนักกันสักนิดนึงแล้วก็ราคาหุ้นเราก็ดูไปแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆที่จะเข้านะ <laughs> นะครับต้องมั่นใจดีๆอยากให้แบบว่า มันลงมาแน่นอนอะมันจะย่อแน่นอนนะครับก็ถ้าย่อมาแล้วทำยังไงลองคิดเผื่อไว้หน่อยนะครับหรือว่าจุดที่จะเข้าเนี่ยก็ต้องอาจจะเป็นจุดที่ได้เปรียบสักหน่อยหรือว่าเราจะลงทุนปุ๊บแล้วก็ให้ราคามันลากยาวเป็นเทรนขาขึ้นเต็มปีกันไปเลยก็ต้องมั่นใจทนความผันผวนได้นะก็ต้องมั่นใจราคาจุด entry จุดเข้านั่นเองนะครับนะมองภาพให้ชัดเจนเขียนแผนการลงทุนนะแล้วก็ค่อยไปต่อส่วนถ้าใครไม่กล้าลงทุนไม่กล้าเสี่ยงอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาถ้าเรามองเห็นความเสี่ยงปุ๊บเราก็อาจจะมองตัวเลือกอื่นๆก็ได้แล้วก็รอมันเป็นจังหวะค่อยเข้าก็ได้นะคือถ้าไม่ลงมาก็ไปเอาอะไรประมาณนี้นะก็สามารถทำได้นะครับก็แล้วแต่มุมมองแต่ก็เนี่ยเรามา present กันว่าที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้ที่ของขาดตอนนี้มันเพราะอะไรยังไงและนักวิเคราะห์โดยส่วนมากมองยังไงมีทั้งมองดีมองร้ายนะครับนี่คือภาพรวมที่อยากจะ present ให้เพื่อนๆผู้ถือหุ้นได้รับทราบกันก่อนลงทุนหรือว่าลงทุนแล้วจะไปยังไงต่อนั่นเองนะครับแต่ก็ขอมาอีกหุ้นหนึ่งกันต่อเลยนะฮะเราปิดท้ายด้วยหุ้นนี้ นี่ฮะ Broadcom นะครับผมนี่คือหนึ่งในหุ้นแม่ทัพของผมเลยนะระดับแบบต้นๆเลยนะครับเงินของผมเนี่ยก็ไปอยู่ในหุ้นนี้เยอะครับหุ้นที่โชว์ฟอร์มโหดมาโดยตลอดนะครับและเนื่องจากเงินเยอะนะครับใส่ไปเยอะเราก็ต้อง เรียกว่ารู้ความเสี่ยงมาแล้วครับว่ามันมีอะไรบ้างอ่าเรารับได้หรือไม่ราคาไหนที่เราคิดว่าน่าจะปลอดภัยหรือว่าค่าเฉลี่ยนี้เราควรจะตบๆไม่ให้มันเกินนะอะไรประมาณนี้ครับวันนี้ก็เราก็ต้องบอกว่าเราพูดข้อดีเข้ามาเยอะแล้วอ่ะเออมาขอมาพูดเรื่องของความเสี่ยงหุ้นนี้กันบ้างนะครับข้อดีรู้แล้วแหละมันจะไปเรื่อยๆ เอ ไอ ดันนะฮะชิปแบบ custom ดันแน่นอนแถมผู้บริหารก็ออกมาบอกมั่นใจด้วยว่า เทรนเนี้ยจะสนับสนุน AVGO ไปยาวอีกหลายปีเลยนะครับแต่ทุกอย่างมันก็เนี่ยแหละฮะมีความเสี่ยงหมดครับต่อให้หุ้นจะดีเลิศแค่ไหนความเสี่ยงมีทุกหุ้นนะครับเราประมาทไม่ได้มาดูอย่างแรกเลยครับความเสี่ยงแรกคืออะไร AVGO ก็คือกำไรขั้นต้นนั่นเองนะครับเริ่มแล้วนะครับจะโดนบีบให้มันแคบลงครับคือแม้รายได้จาก เอ ไอ เนี่ยจะโตโหดก็จริงนะครับแซงหน้าธุรกิจเดิมๆไปแล้วนะฮะแต่โครงสร้างราคามันก็เริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับสินค้าจำพวก เอ ไอ ที่ขายดีเนี่ยนะครับพวกระบบ เอ ไอ ต่างๆกำไรเนี่ยมันน้อยกว่าธุรกิจซอฟต์แวร์หรือว่าชิปเดิมๆที่เขาเคยทำมานะครับด้านผู้บริหารเองในไตรมาสล่าสุดก็ยอมรับแบบแมนๆกันไปเลยครับว่าเออช่วงเนี้ยกลยุทธ์ของพวกผมนะก็คือการเน้นขยายตลาดเอาไว้ก่อนนะครับเรื่องกำไรค่อยว่ากันทีหลังเขามั่นใจว่าเขาจะปรับขึ้นมาได้ช่วงนี้ขอขยายตลาดเดินหน้าเซ็นสัญญากันไปก่อนประมาณนี้ครับซึ่ง AVGO เนี่ยก็ต้องบอกนะว่าเคยโดนเทด้วยปัจจัยลบอันนี้มาแล้วเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยไตรมาสต่อๆไปนับจากนี้ก็ต้องติดตามครับว่า ในส่วนของกำไรมันจะขึ้นอย่างผิดคาดเออหรือจะทรงๆหรือจะยิ่งลดลงไปกว่าเดิมนะครับผมคิดว่ามีผลต่อความรู้สึกของนักลงทุนแน่นอนนะครับจะไปส่งจะไปส่งผลถึงราคาหุ้นด้วยนะเพราะตอนนี้ราคาก็สูงรออยู่แล้วนั่นเองครับ ก็หวังว่านะฮะ ถ้าถ้าใครหวังว่า เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามาช่วยปั๊มกำไรให้พุ่งขึ้นได้ทันทีเนี่ยก็อาจจะต้องยังยังยั้งความคิดนี้ไว้ก่อนนะอาจจะต้องคิดใหม่เพราะว่าลูกค้าเนี่ย อาจจะมีการต่อรองแบบหนักๆก็ได้หรือว่าถ้าชะลอการซื้อเมื่อไหร่เนี่ยกำไรก็อาจจะหดกว่าที่คิดไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ไอ้ยอด backlog เนี่ยยอดรอส่งมอบเนี่ยที่สูงกว่า เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์เนี่ยเลขนี้เนี่ยดูเหมือนที่จะการันตีรายได้แบบยาวๆกันไปเลยนะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่ายอดนี้เนี่ยมันมาจากลูกค้าขายใหญ่เพียงไม่กี่เจ้าเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เป็นการทยอยการสั่งซื้อระยะยาวมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันครับคือถ้าหมดเฟสแรกไปแล้วเนี่ยเขาจะสั่งต่อหรือเปล่านะครับอาจจะสั่งหรืออาจจะเปลี่ยนแปลงก็ไม่มีใครทราบได้ครับนี่ฮะคือความเสี่ยงเพราะขนาดผู้บริหารเนี่ยก็ยังไม่กล้าฟันธงยอดขายปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยนะครับเอาแบบชัดๆอ่ะเขาไม่ได้ฟันนะครับก็มันก็จะมีเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอนาคตเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้วก็ถือว่าต้องนับเป็นความเสี่ยงด้วยเช่นกันนะครับ จากที่สองครับก็พึ่งพาลูกค้าเดิมๆอ่ะมากเกินไปไอ้ข้อนี้เราน่าจะรู้ความเสี่ยงนี้กันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าที่สั่งโหดๆเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่เจ้าในตลาดแล้วครับ แต่ก็อยากให้รู้ครับคิดเป็นความเสี่ยงได้ครับเพราะว่าถ้าสะดุดแค่สองเจ้าบอร์ดคอมก็งานเข้าแล้วนะฮะมีผลต่อราคาหุ้นแน่นอน สุดท้ายจากโมเดลในการประเมินมูลค่าของนักวิเคราะห์ท่านหนึ่งครับน่าสนใจนะครับเพราะว่าเขาคิดคำนวณจากกระแสเงินสดแล้วก็หนี้สินต่างๆที่ช่วงหลังๆเนี่ยบอร์ดคอมก็เยอะมากขึ้นนะตรงจุดนี้ก็ใช้อัตราการเติบโตแบบสมเหตุสมผลด้วยนะครับราคาที่ได้มาอย่างเหมาะสมตอนนี้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบสี่ เหรียญต่อหุ้นนะฮะ AVGO นั่นเอง อืมราคานี้ปักไว้ในใจนะครับเท่ากับว่าเราก็อาจจะเอาราคานี้เป็นตัวยึดก็ได้เป็นตัวตบๆค่าเฉลี่ยเราก็ได้ไม่ให้มันเกินมากไปกว่านี้ ก็ทำได้นะครับหรือว่าอาจจะใกล้เคียง อืมเพราะว่าราคาปัจจุบันเนี่ยก็ดูสูง กว่าจุดเนี้ยนะอัพไซด์ขึ้นไปเยอะมากนะครับแต่ก็อย่าลืมครับนี่มันเป็นการประเมินเท่านั้นเองนะครับถ้ามองในแง่ดีเนี่ยเอาแง่ดีเลยนะหลายสำนักใหญ่ๆก็ออกมาให้ราคาเหมือนกันครับว่าเขาคิดว่าหุ้นเนี่ย AVGO น่าจะราคาเกิน สี่ร้อย เหรียญขึ้นไปเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ราคาปัจจุบันสูงกว่าที่คำนวณไว้เยอะนะครับก็แปลว่าไตรมาสหน้าเนี่ยก็ไม่มีพื้นที่ให้ AVGO ได้ผิดพลาดอยู่เหมือนกันนะก็มีผลต่อการตัดสินใจของนักลงทุนนั่นเองนะฮะเราไปดูราคาบอร์ดคอมกันหน่อยครับ AVGO ตอนนี้ก็ถือว่าลงมารับแล้วเหมือนกันนะครับที่ อี เอ็ม เอ เส้นนี้ปุ๊บมาเมื่อวานลงมาที่ สามร้อยสามสิบแปด อ่าตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปปิดตลาดเด้งขึ้นไป สามสี่สาม นะเท่ากับนี้เป็นแนวรับได้นะครับ ช่วงนี้เลยอ่าลากโซนกันไปนี่แหละครับ โซนที่ฝั่งนักทุนเขาสนใจราคาช่วงโซนนี้นะฮะก็ถือว่าเด้งขึ้นไปแต่ไม่ได้มากนะฮะใครจะเข้าแบบว่าอ่าบางๆไปหน่อยก็ก็ได้นะครับ แต่ก็อยากจะให้เผื่อจิตเผื่อใจลงมาที่ สามสามแปด เหมือนเดิมนะครับ หรืออาจจะทะลุลงมาเจอเจอที่สองโทษทีครับ สามสองหก หรือช่วง สามสามศูนย์ นะช่วงโซนนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีรับอยู่ด้วยต้านเดิมนะช่วงนี้นะครับ ช่วงประมาณสัก สามร้อยสิบ โดยประมาณ หรือเราจะรออีกทีก็เจอเจอ อี เอ็ม เอ เมื่อไหร่เนี่ยตาม frame day นะ เจอ อี เอ็ม เอ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับ แต่ถ้าจะเอาเป็นแนวรับก็มี สองร้อยแปดสิบ นะครับ สองร้อยหกสิบ สองร้อยสี่สิบห้า ซึ่งก็ต้องวัดกัน ส่วนที่ราคาที่เขาคำนวณเมื่อกี้นี่เลยครับ ช่วงนี้ สีเหลืองนี่ไหมอ่า สีเหลืองเลย เนี่ย อยู่นี่เลย เท่ากับว่า โอ้โห เราส่วนต่างเยอะอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมาอย่างที่ว่านี่ก็ร่วงได้นะ แต่ว่าจะถึงหรือเปล่า หรือว่าจะสุดแค่แนวรับอันนี้ อันนั้นไม่ทราบได้ แต่ว่าก็ต้องทำนำส่งไตรมาสอลังการงานสร้างอย่างที่นักทุนเขาคาดหวังไว้แล้วครับ เพราะว่าถ้าดู time frame week ก็ถือว่าเป็นจุดเสี่ยงเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ขึ้นมาแถเขียวบ่อยๆนะอันนี้ก็เริ่มย่อแล้วนะ เป็น เป็นเรื่องของ ตลาดทุนมีขึ้นมีลงนั่นเองนะครับอ่ะก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ใครที่เก็บบอร์ดคอมเพราะว่าช่วงหลังๆก็มีคนสอบถามเยอะเพราะว่าหุ้นมันย่อลงมา ก็อยากจะเอาราคานี้เป็นจุด ตั้งต้นก็ได้นะครับ หรือถ้าจะเป็นการลงทุนแบบระยะยาวมองว่าขึ้นไปได้แน่นอนเนี่ยก็สามารถลงทุนได้ครับ แบ่งช้อนตามแนวรับติดตามทุกๆไตรมาสอันนี้ก็ได้นะครับบอร์ดคอมก็อยากเป็นหุ้นที่ผมก็คิดว่าโดยส่วนตัวก็จะน่าจะขึ้นไปได้อีกครับ มอง ช่วงโซนๆอย่างน้อยๆกลับไป สี่ร้อย ครับเหมือนเดิมเนี่ยบอร์ดคอมนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับที่ไตรมาสหน้าแล้วนะครับ ไตรมาสหน้าน่าจะมาประมาณสักต้นเดือนมีนานะครับผมนะวันนี้ผมไม่ได้มาไลฟ์นะเพื่อนๆครับก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะฮะก็เข้าสู่กระบวนการเริ่มทำงานอีกแล้วนะครับผมสำหรับผมหมดช่วงวันหยุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคการลงทุนก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับก็จะ ไปกับเพื่อนๆแบบนี้แหละนะครับอีกยาวๆกันไปเลยแล้วก็เดี๋ยวไตรมาส ฤดูกาลใหม่กำลังจะเริ่มแล้วนะครับอยากจะให้เพื่อนๆสำรองเงินสดไว้เผื่อสิ่งที่จะกำลังมานะฮะภายในอีกนี่แหละปลายเดือนมกรากุมภามีนาสามเดือนเนี้ยประกาศไตรมาสกันอุตลุดเลยนะครับสำรองเงินไว้หน่อยได้ใช้ช้อนแน่นอนนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ